สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คนิดนึงนะครับว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะครับพรุ่งนี้กับมะรืนนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะได้วางแผนในการทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวันหยุดเริ่มต้นเดือน ครึ่งปีหลังนะครับก็คือ เริ่มต้นเข้าสู่เดือนที่7ก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่า แนวโน้มฝนจะเป็นยังไงนะครับคาดการณ์ปริมาณฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับ สภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ ช่วงพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดูมรสุมที่พัดปกคลุมนะครับก็ โดยทั่วไปตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็ยังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเอาความชื้นนะครับเอาฝนมาปกคลุมในส่วนของ ประเทศไทย นะครับแล้วก็ดูขนาดของลมนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนกับมีแนวโน้มที่จะแรงขึ้นนะครับท่านผู้ชม ดูตั้งแต่วันเสาร์นะครับก็วันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้นะครับก็ ลมมีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ พอมีกำลังแรงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนครับส่งผลทำให้นะครับเนี่ยนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ แถวภาคใต้นี่16 17 นอตนี่นะครับแรงนะครับแล้วก็ภาคอีสานก็10 นอตก็ยังมีกำลังแรงอยู่นะครับในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ก็ ยังทำให้ประเทศไทยนะครับยังมีฝนตกชุกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนัก บางแห่งนะครับโดยเฉพาะโซนภาคใต้เนี่ยรอบนี้เสาร์อาทิตย์นี้ฝนก็น่าจะ ชุกเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังแรงนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ในส่วนของคลื่นในทะเลฝั่งอันดามันก็คลื่นมีความสูงนะครับ ชาวเรือที่เดินเรือก็ระมัดระวังนะครับ นี่คือในช่วงของวันอาทิตย์นะครับนี่ให้ดูลักษณะลมก่อนนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับจะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นส่งผลยังไงนะครับก็จะทำให้ฝนตกชุกมากขึ้นนั่นเองนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ นี่คือในส่วนของ วันอาทิตย์นะครับ ก็จะ เทียบกับวันเสาร์วันอาทิตย์ฝนน่าจะเยอะนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับเป็นลมที่พัดเอาฝนเข้ามาตกในแผ่นดินนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วง หน้ามรสุมนะครับว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นลมหน้าฝนนะครับ ก็มีกำลังแรงนะครับ แล้วก็ จะทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะโซนใต้นะครับแล้วก็ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เริ่มที่จะ เคลื่อนมาด้านบนมากขึ้นนะครับก็เนี่ยนะครับด้านบนก็มีกำลังแรงมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็วันอาทิตย์นี้ ฝนน่าจะเพิ่มขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับ ตาม ความแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของแนวโน้ม ฝนนะครับเดี๋ยวดูแนวโน้มฝนนะครับไล่เดี๋ยวพาไล่ดูตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ช่วงนี่เป็นโมเดลนะท่านผู้ชมวันเสาร์ช่วงคืนวัน ช่วงคืนวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์นะครับ นี่ก็ในช่วงดึกๆของวันศุกร์เนี่ย ฝนมีการกระจายตัวแถวโซนอีสานตอนบนนะครับในช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ก็คือตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูช่วงเช้าวันเสาร์นะท่านผู้ชม นี่นะครับช่วงเช้าเนี่ย เหมือนบางพื้นที่ก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนเกิดตกต่อเนื่องนะตรงนี้นะภาคกลางนะครับอาจจะตกฝนตกหนักได้นะครับในช่วงเช้าวันเสาร์นะ 8.8 มิลลิเมตรนี่หนักนะครับ นี่คือในส่วนของฝนไปดูนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโดยฝนจะเริ่มเยอะขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ ของทุกวันนะครับช่วงนี้จะเป็นเหมือนกันนะครับของทุกวัน เนี่ยพอเที่ยงปุ๊บนะครับเนี่ยฝนจะเริ่มเยอะละก็เริ่มมาจากในส่วนของตะวันตกของประเทศก่อนนะครับสำหรับวันเสาร์นี่ก็จะเริ่มนะครับเนี่ยภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็มีภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับดู แนวโน้มปริมาณฝนนะครับ ก็เยอะนะครับ 8.9 มิลลิเมตรนะครับนี่คือในส่วนของภาคใต้นะครับ ตอนบนประมาณ 7.2 ก็มีนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนี่ก็ ตรงนี้สีเข้มๆนี่8 กว่านะครับ 90 ก็มีนะเพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเนี่ยฝนน่าจะเยอะในช่วง เที่ยงก็เริ่มจะมีฝนแล้วนะครับก็อาจจะมาเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยต่อระหว่างอีสานกับ ภาคเหนือนะครับก็ ฝน หนักพอสมควรนะประมาณ 5.8 นะครับเดี๋ยวดูต่อนะครับพอช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงฝนเริ่มกระจายตัวนะครับภาพรวมเนี่ย ฝนเริ่มจะมากขึ้นนะครับจะกลับมามากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับแถวนี้ก็ ภาคใต้ตอนบนนี้นะครับ 5.6 แล้วก็โซน นี้ก็1กว่าภาคเหนือก็มีกลุ่มฝนนะครับเหนือตอนบนนี่นะครับ 8.9 นะครับ 8.9 มิลลิเมตรนะครับก็สูงพอสมควรตรงนี้ 9.5 มิลลิเมตรนะครับก็เยอะนะครับ นี่คือคาดการณ์ในช่วงของ บ่ายวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ พอช่วง นี่บ่ายวันเสาร์แล้วก็นี่จะเป็นช่วง พอบ่ายสองก็กระจายตัวได้ดีในหลายพื้นที่นะครับนี่คือมีขนาดนะครับ บางพื้นที่ตกหนักนะครับสีเหลืองออกแดงนี่9มิลลิเมตรนะภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่เยอะเลยนะครับ 9.3 นะครับ 7.5 ตรงนี้ 6.6 นะครับ แถวโซน อีสานก็ประปรายนะครับ4นะครับ ตรงนี้ก็หนักพอสมควรนะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับ พอช่วง ค่ำนะพอเข้าเริ่มเข้าค่ำภาพรวมก็ยังกระจายตัวได้ดีนะครับฝนเพราะฉะนั้นวันเสาร์นี้แนวโน้มฝนตกชุกหลายพื้นที่นะครับมาตั้งแต่ภาคเหนือยันอีสานนะครับถึงภาคใต้นะครับ ตรงนี้โซนอีสานใต้นี่ก็น่าจะมีฝนตกเยอะนะครับ นี่นะครับให้ดูตรงนี้เป็นคาดการณ์ปริมาณฝนนะครับท่านผู้ชม ความ หมายถึงว่าฝนตกรอบนี้เนี่ยจะมีปริมาณฝนเท่าไหร่นะครับก็เป็นหน่วยวัดในส่วนของ ปริมาณน้ำฝนนะครับก็ 3.8 มิลลิเมตรก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ นี่คือวันเสาร์ช่วงค่ำนะครับจะเห็นการกระจายตัวได้ค่อนข้างจะดีนะครับไล่มาตั้งแต่เหนือยันใต้นะครับภาคใต้ก็จะฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ พัดปกคลุมประเทศไทยก็เริ่มที่จะเลื่อนขึ้นไปด้านบนมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศไทย มีฝนตกชุกมากขึ้นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ นี่5 โมงเย็นนะครับนี่6 โมงนะครับ6 โมงก็ยังกระจายตัวได้ดีภาคกลางนี่น่าจะฝนหนักนะครับ6 มิลลิเมตร 6.5 มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับสีแดงนี่18 มิลลิเมตรนะครับตรงนี้ถ้าซูมเข้าไปนี่ก็แถวนครสวรรค์ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงวันเสาร์ช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็แถวอีสานโซนนี้นะครับก็หนักนะครับ12นะครับแถวโซนนี้อีสาน แถวยโสธรนะครับอีสานใต้ยโสธรอุบลนะครับ แล้วก็ ขอนแก่นกาฬสินธุ์โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงค่ำวันเสาร์นะครับค่ำวันเสาร์หลายพื้นที่ ฝนน่าจะตกหนักนะครับรวมทั้งภาคกลางโซนนี้ด้วยนะครับโซนนี้ของภาคกลางนะครับ ภาคใต้ก็เริ่มที่จะหายไปในช่วงค่ำนะครับในส่วนของฝนนะครับ ไปดูประมาณ2 ทุ่มนะครับใน2 ทุ่มฝนก็ยังแช่อยู่แถวภาคกลางนะครับตามโมเดลนี้ตามการคาดการณ์ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับตรงนี้ฝนหนักนะครับ ในส่วนของภาคกลางโซนนี้ซูมเข้าไปดูก็จะเป็นแถวนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิษณุโลก นะครับอยุธยานะครับ อุทัยธานี ชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีอะไรโซนนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะ เกิดฝนตกหนักนะครับ พอไปดูประมาณ5 ทุ่มฝนก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับแถวเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ ก็มีกลุ่มฝนค่อนข้างจะ เยอะนะครับในช่วง ค่ำนะครับประมาณเกือบเที่ยงคืนนี้นะครับเที่ยงคืนวันเสาร์นี้นะครับหลายจังหวัดเลย ภาคเหนือไล่มาเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ <coughs> ลำพูนน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก แล้วก็ ภาคอีสานก็อุดรหนองคายบึงกาฬนะครับ สกลนครนะครับนครพนม โซนนี้ก็มีขอนแก่นชัยภูมินะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับนี่คือรอบดึกนะครับดึกของคืนวันเสาร์ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนได้นะครับ พอตีหนึ่งเนี่ยฝนก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับนี่คือในช่วงภาพรวมของวัน เสาร์เนี่ยฝนก็ยังตกชุกนะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับวันนี้ก็คือวันศุกร์เนี่ยวันเสาร์ฝนน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูจากแนวโน้มโมเดลของฝนนะครับไปดูวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เช้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยดูนะครับ <coughs> ก็จะพัดเอาฝนนะครับเข้ามาตกนะครับดูในช่วงตั้งแต่เที่ยงนะครับ พอเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยปุ๊บฝนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มเฉียงขึ้นไปด้านบนมากขึ้นนะครับในส่วนของฝนนะครับเนี่ยโซนนี้โซนที่รับมรสุมโซนแรกก็คือแถว ราชบุรีกาญจนบุรี ตากเนี่ยนะครับโซนนี้ก็มีฝนเริ่มมีฝนช่วงบ่ายฝนก็ <coughs> เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วพอไปประมาณบ่ายสองนะครับ <coughs> บ่ายสองก็กระจายตัวเข้ามาข้างในแล้วก็มีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงมากขึ้นในช่วงวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์นะครับเนี่ยนะครับฝนก็เริ่มกระจายตัวเข้ามา ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทำให้เกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ฝนน่าจะเยอะนะท่านผู้ชมก็น่าจะได้รับน้ำฝนเยอะมากพอสมควรในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ ก็วางแผนการทำกิจกรรมนะครับหลายพื้นที่ฝนยังไม่ตกแต่หลายพื้นที่ก็ ทราบมาว่าฝนตก ไม่หยุดมาหลายวันแล้วนะครับ บางพื้นที่จะกู้มันสำปะหลังก็ยังกู้ไม่ได้นะครับ นี่คือในส่วนของวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เนี่ยพออาทิตย์ค่ำฝนก็เลื่อนมา ก็จะเป็นลักษณะเป็นวงรอบนะครับก็คือตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจะเริ่มจากตะวันตกแล้วก็เลื่อนมาทางด้านตะวันออกครอบคลุม ทั้งเหนือ กลางอีสานตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้นี้ มรสุมเริ่มเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้ฝนก็น่าจะ พอที่จะเริ่มลดลงบ้างเมื่อเทียบกับในส่วนตอนบนนะครับเนื่องจากว่าดูทิศทางของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือม้วนกลับ ขึ้นไปด้านบนมากขึ้นนะครับ นี่คือในส่วนของช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์นะครับพอไปดูนี่ 2 ทุ่มนะครับเนี่ยฝนจะมาหนักพอดึกๆเนี่ยมรสุมก็เลื่อนมาทางด้านตะวัน ออกนะครับของภาคอีสานทำให้มีฝนตกหนักนะครับ รอบนี้ภาคอีสานน่าจะได้ฝนเยอะนะครับ ก็ดูลักษณะของกลุ่มฝนก็ยัง มีปริมาณเยอะนะครับในส่วนของโซนแถวภาคอีสานนี่นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลัง เคลื่อนที่ จากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเนี่ยพอดึกๆก็ แถวอีสานตะวันออกอีสานเหนือโซนนี้นะครับก็น่าจะได้รับฝนเยอะนะครับโซนนี้นะครับ แถวอุดร บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมขอนแก่น กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลนะครับมุกดาหารนะครับรวมทั้งสกลนครโซนนั้นนะครับน่าจะได้รับในส่วนของ ปริมาณฝนเยอะพอสมควรนะครับนี่คือในช่วงวันอาทิตย์ตอนกลางคืนนะครับนี่นะครับ พอดึกๆนี่แถวนี้หนักเลยนะครับอีสานตอนบนนะครับ อุดรบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารนะครับ กาฬสินธุ์นะครับโซนนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับที่น่าจะหนักนะครับแล้วก็ ทำให้ได้รับน้ำฝนเยอะพอสมควรในรอบนี้ฝนยังตกต่อเนื่องนะครับในช่วงรอบนี้ยังไม่เห็นในส่วนของ แนวโน้มในการลดลงของฝนในรอบนี้นะครับซึ่งตามโมเดลก็น่าจะ ฝนจะตกชุกจนถึงวันที่5นะครับแล้วก็วันที่6จะเริ่มลดลงแล้วก็จะกลับมาอีกทีวันที่8โดยประมาณนะครับตามการคาดการณ์ของโมเดลนะครับทีนี้ในคืนวันอาทิตย์เนี่ยทางอีสานระมัดระวังนะครับฝนตกหนักนะครับดูจากตรงนี้ สีแดงนี่เกือบถึง20มิลลิเมตรนะครับ18 19ก็มีนะครับ10กว่าทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ โซนนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักในคืนวันอาทิตย์นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับเดี๋ยวมาดูแนวโน้มคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมบ้างนะครับ คาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในช่วง วัน24ชั่วโมงก็ถ้านับเสาร์อาทิตย์ก็คือ3วันเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยครับปริมาณฝนสะสมก็ สีชมพูออกเหลืองออกชมพูนี่คือฝนหนักนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าดูตรงนี้แถวภาคตะวันออกก็ประมาณ50มิลลิเมตรนะฝนสะสม3วัน55ก็มีตะวันออกโซนนี้นะครับ แถวโซนภาคใต้นี่นะครับ ตรงนี้ก็แถวภาคใต้ฝั่งอันดามันถึง65-66มิลลิเมตรครับนี่คือคาดการณ์ฝนสะสมใน3วันนะท่านผู้ชมก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ แถวพิษณุโลกนี่ฝนหนักนะครับแล้วก็อีสานตอนบนตรงนี้นะครับก็เยอะนะครับ50-60มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้61นะครับ43นะครับ ตรงนี้69นะครับ ตรงนี้40ตรงนี้55มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝน ปริมาณสะสมของฝนเยอะนะครับ ดูปริมาณฝนสะสม5วันบ้างนะครับนี่ครับ5วันนี้ ให้เห็นนะครับว่าบางพื้นที่เนี่ยฝนเยอะนะแต่บางพื้นที่ก็ฝนน้อยนะท่านผู้ชมบางพื้นที่เนี่ยที่สีน้ำเงินเนี่ย แทบเป็นเงาฝนนะครับไม่มีฝนฝนจะตกแต่โซนเดิมๆนะครับในช่วงนี้เนี่ยแถวอีสานตอนบนนะครับดูบึงกาฬนะท่านผู้ชมบึงกาฬนี่ซัดไป100 กว่านะครับฝนสะสม5 วันนะครับ <coughs> โซนนี้ก็อุบลนะครับเยอะสุด ส่วนในส่วนของ ตราดนี่ดูนะครับนู่น117นะครับตรงนี้140กว่านะครับ นี่คือปริมาณฝนสะสมนะครับก็จะเห็นนะว่า ถ้าดูจากลักษณะฝนสะสมตรงนี้ทำให้เห็นนะว่าฝนตก ไม่ได้ครบ ดูโมเดลเหมือนกระจายทุกอำเภอทุกตำบลนะแต่ว่าภาพรวมก็คือไม่ได้ทุกตำบลนะครับ นี่60มิลลิเมตรนะครับนี่70นะครับ ก็นี่41นะครับนี่คือเป็นปริมาณฝนสะสมใน5 วันนะครับที่จะถึงแถวพิษณุโลกรอยต่อตรงนี้ก็เยอะนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับตรงนี้แล้วก็ภาคเหนือตรงนี้น่าจะเป็นโซนนี้นะครับน่านนะครับ น่านก็ฝนสะสมเยอะนะครับ ก็เป็นในส่วนของภาพรวมแนวโน้มฝนนะครับในช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่จะถึงนี้เดี๋ยวไปดู การเกิดฝนฟ้าคะนองนิดหนึ่งนะครับให้ดูโมเดลนะครับไล่มาตั้งแต่วันเสาร์นะครับ ตั้งแต่วันเสาร์นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลฝนอีกแบบหนึ่งให้เห็นการกระจายตัวของฝนนะครับ ช่วง บ่ายถึงค่ำเนี่ยฝนจะเริ่มกระจายตัวเข้ามาได้เยอะนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเนี่ย จะเห็นว่าตั้งแต่บ่ายวันเสาร์เนี่ยฝนกระจายตัวเยอะนะครับก็มีการกระจายตัวของฝนได้ดีนะครับนี่คือบ่ายวันเสาร์ไล่ไปนะครับจนถึง พอ ค่ำกลางคืนฝนก็จะเริ่มหายไปแต่จะเน้นไปตกทางด้านตะวันออกของประเทศมากขึ้นนะครับ พอเป็นช่วงวันอาทิตย์นะครับทีนี้ มาดูโมเดลในช่วงวันอาทิตย์ ตรงนี้เป็นโมเดลนะท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะ error ได้นะครับเดี๋ยวจะ มีการแบบว่า ฝนไม่ได้ตกก็คือใช้ข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้พอสมควรนะครับนี่ดูช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับก็ดู บ่ายวันอาทิตย์นี้การกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะดีนะครับ เมื่อดูลักษณะทิศทางการกระจายตัวของฝนในบ่ายวันอาทิตย์ ก็จะเห็นนะว่า ฝนกระจายตัวได้ดีนะครับ ก็ภาพรวมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็ฝนก็ยังตกชุกนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของ วันเสาร์จะได้วางแผนวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์จะได้วางแผนทำกิจกรรมได้ถูกขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ